ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับคุณกฤษณะนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงภาพรวมของบูธ BYD กันนะครับแล้วก็บูธ BYD เนี่ยปกติก็คือจะเป็นรถที่เราเคยเห็นในรถไฟฟ้าตอนนี้จะมีรถในรูปแบบของ BYD ที่เป็นรถเชิงพาณิชย์ด้วยมันเป็นยังไงบ้างครับภาพรวมของ
ใช่ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็ บริษัทเลเว่คอมเมอร์เชียลวีเคิลจำกัดนะครับของเราตรงนี้นะครับก็เป็นตัวแทนนำเข้าและจำหน่าย
ครับ ครับ
รถเพื่อการพาณิชย์พลังงานไฟฟ้า 100% ของยี่ห้อ BYD นะครับ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือเลเว่กรุ๊ปนะฮะก็จะมีทั้งรถ Passenger แล้วก็รถเพื่อการพาณิชย์ของเรานะครับ
ครับ อ๋อครับผมก็จะมีรถในรุ่นอย่าง T3 นี่ใช่ไหมครับไฮไลท์สำคัญของพวกรถประเภทนี้เป็นยังไงบ้างครับอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
BYD T3 ตัวเนี้ยครับ
ก็จริงๆถ้ารถเพื่อการพาณิชย์ของ Rewe Commercial Vehicle ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รถไซส์ใหญ่นะครับ
ครับ
ใหญ่สุดเลยลงมานะฮะตั้งแต่รถหัวลากไฟฟ้า 100% รถผสมปูนสำเร็จ
ครับ
คอนกรีตสำเร็จ
อ่า
เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน 100% นะฮะแล้วก็จะมีรถอเนกประสงค์
ครับ อืม
ที่จอดอยู่ด้านหลังนี้2คันก็จะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% เหมือนกัน
ครับผม
ก็จะเป็นรถตู้ T3 นะฮะที่วันนี้เราตกแต่งเป็นลักษณะของ ธุรกิจที่อาจจะเป็นความหลากหลายในการใช้งานของรถนะครับก็เป็น
ครับ
photo booth
อ๋อ
ก็เชิญถ่ายรูปสติกเกอร์ร่วมกันได้นะฮะ
ครับผม
ส่วนสุดท้ายตัวนี้น้องเล็กสุดก็จะเป็น
ครับ
E6 นะฮะรถ
ครับ
E6 ก็จะเป็นรถกึ่งรถ Passenger นะครับเป็น7ที่นั่ง
ครับ
นะครับสำหรับใช้งานในครอบครัวหรือว่ารายงานในเรื่องของงาน เชิงพาณิชย์ทั่วไปได้ตัวสุดท้ายล่างข้างในสุดนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นรถบัสที่เราประกอบเองนะครับโดยเราได้รับ
ครับ
license นะฮะจากทาง BYD นะฮะประกอบรถบัสของเราในเมืองไทย
ครับ อืม
นะฮะได้รับมาตรฐานโรงงานของ BYD การประกอบรถบัสของ
ครับ
BYD เราเป็นโรงงานแรกนอกประเทศจีน
ครับ
ที่ได้รับ license ให้ประกอบรถบัส
ในไทยครับ
ในเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งในเรื่องของ component ต่างๆหรือในเรื่องของการบริการหลังการขายก็เชื่อมั่นได้แน่นอนเพราะว่าเราใช้ local content นะครับ
ครับผมก็
แล้วที่สำคัญก็จะมี
ครับ
Rewe Charge นะฮะถ้าจะเห็นด้านหลังก็จะมี
Charger
charger ด้วยนะครับเป็น Rewe Charge สำหรับ เฉพาะสำหรับรถเพื่อการพาณิชย์ได้เลย
ครับใครสนใจก็อยากจะเรียนเชิญมาที่บูธของทาง Rewe BYD ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับครับยินดีเรียนเชิญนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ตู้สติกเกอร์นี้ถ่ายได้ฟรีนะฮะเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ
ครับผมก็เรียนเชิญครับที่บูธ
นะฮะ
R03 นะครับงานจัดแล้วนะครับวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับที่เมืองทองธานีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ BYD นะครับ ทาง BYD ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ รวมไปถึงนำรถรุ่นใหม่ที่จะจำหน่ายในบ้านเรามาจัดแสดงโชว์ที่งานครับ เริ่มต้นด้วยตัวไฮไลท์นะครับ ตัวนี้จะต้องเรียกได้ว่าเป็น BYD Sea Lion 7 ครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น C-SUV ที่เป็น EV ไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับนำมาจำหน่าย 2 รุ่นครับ ก็คือรุ่นพรีเมียมขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็รุ่น Performance ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เปิดราคามาอยู่ที่ 1,149,900 บาทครับในรุ่นเริ่มต้น แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะอยู่ที่ 1,249,900 บาทนะครับ ราคาค่อนข้างเร้าใจเลยทีเดียวครับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด 100%นะครับ โดยที่ตัวรถเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนๆในค่ายของ BYD ด้วยไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ LED แบบใหม่นะครับ ประตูด้านข้างจะถือว่าเป็นมือจับที่อำนวยความสะดวกในการเข้าออกตัวรถ รูปแบบดีไซน์ตัวรถของตัว Sea Lion 7 ก็จะเน้นในรูปแบบของดีไซน์ที่เป็น C SUV ความเป็นสปอร์ต แล้วก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้มากขึ้น รับกับล้อลายใหม่ที่มียางขนาด 235 50 ขอบ 19 นะครับ ฝาท้ายด้านท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถรองรับในเรื่องของระบบ kick sensor ด้วยไฟท้ายเป็น LED พาดยาวจากซ้ายไปขวา เพิ่มความโฉบเฉี่ยวสวยงามให้ด้านท้ายนะครับ หลังคาตัวรถก็ต้องถือว่าเป็น Panoramic Glass Roof ซึ่งเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาเต็มบานเลยทีเดียวพร้อมกับที่มีอิเล็กทรอนิกส์ sunshade ให้ก็คือจะเป็นม่านไฟฟ้าเปิดปิดเพื่อลดแสงแดดลดความร้อนให้เป็นแบบไฟฟ้าให้เต็มบานเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของขุมพลังก็อย่างที่บอกจะเป็นทั้งในรูปแบบของตัวที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ยกมาจากตัว Seal นะครับก็คือจะเป็นมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนล้อหลังกำลัง 313 แรงม้า แต่ถ้าเป็นรุ่น Performance ที่เป็นมอเตอร์คู่หน้าหลังเนี่ยให้กำลังสูงถึง 530 แรงม้า แล้วก็จะมีกำลังค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ด้วย ขนาดความจุ 85.3 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็คือถือว่าเป็นแบตที่ลูกใหญ่รองรับการใช้งานต่อชาร์จเนี่ยทะลุ 460 กิโลเมตรต่อชาร์จ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานรวมถึงเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะครับ และภายในเนี่ยก็ยังต้องเป็นการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งชุดหน้าจอที่เป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ แล้วก็จอเป็นจอหมุนที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ BYD แล้วก็ชุดจอเนี่ยจะเป็นชุดจอที่เป็นแบบ Double Layer ครับ ก็คือจะเป็นจอ 2 ชั้นที่มี การปรับดีไซน์แบบใหม่เพิ่มความสวยงามหรูหราและพรีเมียม ในส่วนของคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นคอนโซลเกียร์ที่มีการปรับในเรื่องของหัวเกียร์แบบคริสตัลอำนวยความสะดวกการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เบาะหนังภายในถือว่าเป็นเบาะที่เน้นในรูปแบบของเบาะที่เป็นเบาะหนัง Nappa ครับ ซึ่งเบาะหนัง Nappa เนี่ยจะเป็นเบาะที่เน้นในรูปแบบของความหรูหราพรีเมียม และก็เบาะคนขับสามารถปรับด้วยไฟฟ้า 8 ที่นั่ง รวมไปถึงลำบากในการปรับในเรื่องของการรองรับ เอวรองรับสะโพกในขณะเดินทางทำให้นั่งสบายไม่เมื่อยล้าด้วยนะครับในส่วนของเบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็จะเน้นในเรื่องของเบาะที่เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้า 6 ที่นั่งอีกเช่นกัน โดยรวมตัวรถก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นการเปิด segment ใหม่ของตัว BYD ที่เป็น Sea Lion 7 ในรูปแบบของรถที่เป็นรถไฟฟ้าล้วน 100% ครับ นอกเหนือไปจากนั้นนะครับก็ยังมีทั้งในตัว BYD ที่เป็น Sea Lion 6 เทคโนโลยี DMI นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น Plug-in Hybrid นะครับ ราคาค่าตัวเริ่มต้นไม่ถึง 1 ล้านนะครับ รวมไปถึงรุ่นท็อปก็ล้านต้นๆเองล้านนิดๆเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัว BYD ก็ยังมีการนำ BYD Shark 6 ซึ่งถือว่าเป็นรถกระบะที่จะนำเสนอในปีต่อไปนะครับ แล้วโดยที่ตัวนี้ก็จะมีทั้งในรูปแบบของตัวกระบะที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ด้วยก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ทาง BYD ได้นำมาจัดแสดงโชว์ นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีทั้งตัวในส่วนของ BYD Seal นะครับ แล้วก็ BYD Atto 3 รวมไปถึงในตัวที่เป็นตัว BYD หลากหลายรุ่นนำมาจัดแสดงพร้อมกับตัวเปิดราคาในการส่วนลดโปรโมชั่นแบบใหม่ ซึ่งโปรโมชั่นในตรงนี้ก็จะมีการ ให้ครอบคลุมถึงผู้ที่ซื้อรถไปเมื่อช่วงประมาณวันที่ 1 พฤศจิกาที่ผ่านมาจะได้ราคาพิเศษที่เปิดตัวในงานเป็นราคาโปรเดียวกันกับ Motor Expo นั่นเองนะครับ โดยที่จะมีหลักๆก็จะรับประกันในรูปแบบของตัวรถ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร รวมไปถึงรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี 160,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รวมไปถึงก็มีแถมสายชาร์จให้นะครับ ฟรีชาร์จ wall charge รวมไปถึงในรูปแบบของแถมฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจรถไฟฟ้ารวมไปถึงรถที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid ของตัว BYD ด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีในส่วนของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ Denza นะครับ ก็จะมีเป็นรถที่เป็น Denza ตัว D9 ที่เป็นรถ Luxury MPV ก็นำมาจัดแสดงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอยากได้รถครอบครัวอเนกประสงค์ใช้งานในรูปแบบของการเดินทางในรูปแบบของเบาะ 3 แถวนะครับ 7 ที่นั่ง รวมไปถึงตัวใหม่ที่ถือว่าเป็นรถสปอร์ตของตัว Denza ที่เป็น Z9 ตัว GT ก็นำมาจัดแสดงโชว์ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้คาดว่าจะนำมาจำหน่ายในไม่ช้านี้ภายในปีหน้า ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาที่บูธของ BYD โดยที่มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจพร้อมกับค่าตัวราคาเร้าใจมากๆ รวมไปถึงมีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลาย line up นำมาจัดแสดงโชว์ทั้งที่จำหน่ายในบ้านเราเพิ่งเปิดตัว แล้วก็รวมไปถึงรถที่จะจำหน่ายในปีหน้าด้วย เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ มาที่บูธของ BYD ภายในงาน Motor Expo นะครับ งานจัดแล้วนะครับ วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีครับ